สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man สายฟรีในเซิร์ฟ 695 วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 นะก็ เกมก็ได้แจกตั๋วม่วงมา 10 ใบ เดี๋ยวผมก็จะมา สุ่มเลยละกัน ขอเลือกเป็นกระบองเหล็ก เพราะว่าต้องการกระบองเหล็กมากตอนนี้ กระบองเหล็กตัวเดียวคือจบ <laughs> เดี๋ยวสุ่มใบเดียวก่อนเลยละกัน แล้วเมื่อวานใครได้ไปลอยกระทงบ้าง ส่วนผมไม่ได้ไปนะ อยู่บ้านเป็นไข้ รู้สึกเสียดายนิดหน่อย โห เปิดมาแล้ว ตัวแรกก็ สีฟ้าเลย ปังปันแมนในตัวเหี้ยเนี่ย มาเลยแล้วก็รอบนี้ก็10ไปเลยแล้วกัน มับ กระบองเหล็กมาคือจบ เฮ้ยกระตุก ทองไหม โอ้โห ม่วงมาแต่ไกลเลยอะม่วงสองฟองซะด้วย ม่วงเยอะยังอ่ะ ไหน นี่อีกสองใบสองใบสุดท้ายของวันนี้ <coughs> ยังได้ลุ้นอยู่นะ20 ใบออกม่วงหมดเลย รู้สึกเศร้านะ มังกรดิน มังกรดิน จะไปดิ สีทองต้องมาแล้วทองไหม โอ้โห ฟ้ามาจากไหนเนี่ยทำไมต้องสีฟ้า มังกรดิน2ตัวติด สุดยอด เดี๋ยวแลกหมดเลยก็ได้ มา วันนี้ก็สุ่มตัวม่วงกันรัวๆนะ <coughs> ตึ๊ดตึ๊ดตือ ยังคงฟ้าครับผม แต่คอยังไม่คิดจะเอาตัวดีๆมาให้บ้างเลยอ่ะ ฉลับมาสักตัวหนึ่งอ่ะ ท้องมา โอ้ยังคงฟ้า ลิลลี่น้องลิลลี่มา <laughs> น่าจะเกลือนะวันนี้นะ <coughs> กระตุกนิดหน่อย กระตุกนิดหน่อย ใช่กระตุกนิดหน่อย ก็เอาฟ้าไปละกัน ไฟอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ กระบองเหล็กอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันได้ยากจังอ่ะ กระบองเหล็กจ๋า วันนี้ก็ยังคงเกลือเหมือนเดิม การลุกขึ้น2ดาวเลย <sighs> วันนี้ก็ยังคงเกลือเป็นวันที่เกลืออีกวันหนึ่ง หมดไฟปั้นจีนอสเล่นดีกว่า กาโลก็ใกล้จะขึ้น4ดาวแล้วนะ กาโล4ดาว เนี่ยหินครบแล้วเนี่ยหินครบแล้ว ขาดแค่ตัวตัวอยู่ไหน หุ้ย ได้มาอีก1ใบอะ ใบฟรีใบฟรี นี่นัก ลูกแฟดกระพริบท้องแตกแน่นอน ยังคงเป็นสีฟ้าครับผม สุดยอด สุดยอดจริงๆไฟฟ้ามันเยอะอย่างนี้ สีม่วงยังไม่มาเลย โหยังคงได้มาอีก2ใบครับ จังหวะนี้ สุ่มรัวๆกดข้ามเลยครับ โอ้โห อาหารมาแล้วตัวเหี้ย โอ้ มาทำไมอ่ะเฮ้ย กระบองเหล็กผมอยู่ไหน กระบองเหล็กผมอยู่ไหนครับ โอ้สีทองทำไมมันริบหรี่อย่างนี้ สีทองอยู่ไหน ใช่สีทองอยู่ไหน อีเวนต์มาหลังอีก24วันโอ้โห ทองอยู่ไหนครับปี้ทองผมอยู่ไหน <sighs> ทองหมดอีกแล้ว ทำอะไรเนี่ยทำ quest รายวันชิวๆ ผมมาสุ่มตัวแดงเล่นดีกว่า ขาด2ใบ อัดเพชรไป400ครับ เฮ้ย quest อะไรเด้งอ่ะ โอ้โห มีแต่สีม่วง ม่วงคู่ด้วย มันรู้สึก วันนี้ รถเกลือคว่ำหน้าบ้าน นี่คือความรู้สึกในตอนนี้ อะไรกันครับนี่ ไปครับ อัพไป โอ้ มี100กว่าอันเลยเหรอ โอ้โห แสดง2ใบ เอาไปทิ้ง อะไรเนี่ย เควส ไม่มีทองโผล่ออกมาเลย ทองฉลับออกมานิดหน่อยยังไม่มีเลย ทำไมมันถึงได้ยากขนาดนี้ครับ เดี๋ยวก็ ยัดพลังงานให้ตัวไหนดี
でかい態度さえ取らなければ
อันนี้ก็ฟาร์มหมดแล้ว ใส่ปูบอมแล้วกันนะ บึ้งบึ้งบึ้ง อยากได้ชิ้นส่วน กาโร่อะ ขาดอันเดียวอะ ที่เหลือมีเยอะจัดเลยอะ ใครอยู่เซิร์ฟเดียวกันก็ส่งมาให้ได้นะ ถ้าคุณใจดีนะ <laughs> ยังไม่เปิด
この俺にでか
ปั้น G4 แล้วกันนะ G4 ก็ครบแล้ว เฮ้ยยัง หมดเป็นที่เรียบร้อย อะไรเนี่ย โอ้โห ได้มาอันเดียว ใครใจดีก็ส่งอันนี้มาให้ผมหน่อยนะ ผม ขาดแคลนเยอะมาก แล้วหาจากไหนได้อีกไหมล่ะ ขาดอีกแค่100เดียวเองอ่ะ งั้นวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ใครมาดูใครดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย กดติดตามด้วย วันมะรืนเจอกันใหม่ ผมลงคลิปวันเว้นวันนะ บายครับ